เด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำนักเรียนนักศึกษาจำนวน สองร้อยสอง คนและผู้แทนสถานศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แห่งที่ได้รับรางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัลมาแล้วยังต้องพัฒนาด้านความคิดจิตใจควบคู่กันไปด้วย
พอแล้วครับ
ทั้งนี้เพราะความคิดจิตใจที่สุจริตซื่อตรงรู้เหตุรู้ผลและรู้ผิดชอบชั่วดีย่อมเกื้อกูลให้เยาวชนสามารถนำความรู้ที่มีอยู่ปฏิบัติใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองได้อย่างแท้จริง
คนหลังรักหลังอันนี้เดี๋ยวเรา ไปต่อ
ข้าพเจ้าจึงขอแสดงความชื่นชมกับผู้มีหน้าที่จัดการศึกษาทุกท่านที่มุ่งมั่นสร้างเยาวชนที่มีคุณภาพออกมาเป็นกำลังสำคัญของบ้านเมืองด้วยการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพมีมาตรฐานดีเด่นจนได้รับรางวัลในวันนี้
เรียกเรียกว่า
ส่วนนักเรียนนักศึกษาที่ได้รับรางวัลนับว่าแต่ละคนเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพของบ้านเมืองควรที่จะภาคภูมิใจได้ ขอให้ทุกคนหมั่นฝึกฝนพัฒนาตนเองให้คุณสมบัติที่มี